ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่ช่อง S ตอนนั้นอีกเคยนะครับผมก็ส่วนคลิปวันนี้ก็อยู่กับการสุ่มกาชากันอีกเช่นเคยนะครับผมว่าจะเป็นไงนั้นก็ขอฝากกดติดตามช่อง S ตอนนั้นกันด้วยนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าตู้ซีซั่นนี้ก็ เป็นตู้ของซีซั่น5นั่นเองนะครับผมพอดีว่าลืมทำนั่นเองนะครับผม ก็พอดีว่าไปทำของแม่มดก่อนเนาะ ก็เลยแบบได้ตัวละครครบอะไร การ์ดครบก็นั่นแหละเลิกสุ่มนะครับผมก็ตามคลิปเลย ก็สำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะมาสุ่มในส่วนของตู้ชาร์ลอตแล้วก็แมกนานั่นเองนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ ชาร์ลอตเนี่ยผมได้มาแล้วเนาะก็เลยแบบอาจจะมาสุ่มให้ดูเพราะว่ามัน1ชั่วโมงใช่ มาสุ่มหาอะไรตอนที่แม่งจะปิดแล้วนะครับก็พอดีว่านึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเชี่ยทำไมกูไม่ทำอันนี้วะโอเคครับผมถ้างั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็ไปสุ่มกันเลยนะครับผม นี่เลย มาอยากเกลือ อ๋อตู้แรกปกติครับ ตู้แรกเบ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 ตู้แรกยังปกติ ตู้แรกมันผมก็ยังปกติแหละ ตู้แรกยังปกติเชื่อผม เนี่ยต้องแบบตู้หลังๆเนี่ย ปึ๊บมาว่ะ ชุดหรูว่ะ ชุดหรูว่ะลืมตา มึงจะมาเป็นเหมือนกับตู้แม่มดไม่ได้นะ ขอเป็นการชาลอตได้ไหม ตอนนี้คืออยากได้กะ
この俺様がいれば。
เฮ้ยกดเกือบกดลืม เกือบกดข้าม
紅蓮の炎で燃え尽きよ。
โอ้ย โอ้
グレンの獅子王団長、
ยมีแล้วอ่ะ
ウェゴレオン・バーミリオンだ。
คือกูมีแล้ว โนเซลมันไปไหนวะ คือ พี่ฟูโกเรออนผมขอเรียกอย่างนี้นะ ทำไมพี่มาทำร้ายผมอย่างนี้ครับ โหดร้ายว่ะ กูมีอยู่แล้ว1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงกูโอ้โห โหนี่คือสภาพคนเล่นแบบ เล่นไม่เป็นเวลานะครับผมมาสุ่มอะไรตอนตีสอง มึงมาสุ่มอะไรตอนตีสองตีสองตีสาม เอาว่ะชุดหรูว่ะ อย่างนี้ต้องลืมตาซะแล้ว มึงโดนต่อยปากแน่เฮ้ยเอาว่ะ หรูเฮ้ย สีลุงแม่งแบบ มาโอ้โหเปิดมาแรกเลยฮึบ ฮะ ฮะ มึงต่อยกับกูดีกว่า มึงต่อยกับกูดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งเกลือโอ้ยโอ้โห1 ชั่วโมงกูโคตรเกลือเลย เอาว่ะ เริ่มมาใช้เพจกันละ ครับผม มันยังแบบแค่ปลายทาง เอ๊ะไม่น่าพูดเลยกู ปลายทางไหมล่ะมึง อ๋อไอเมื่อกี้แบบคืออะไรอะคือแบบ ไอ้แก่ไม่ลืมตาแล้วแบบโอ้ฉันได้การ์ดเหรอเนี่ยว้าว มึงต่อยกูดีกว่า โอเคครับโหเราแบบมารุ่นแบบรวดเร็วมากสุ่มกาชา เอาว่าเฮ้ยชุดหรูว่ะประตูทองชุดหรู มึงต่อยกูดีกว่า อะไรอ่ะ <coughs> โอ้โหไอ้แก่ หลอกลวง บอกเขาเลยนะครับผมว่าดูประตูทองไม่ได้ครับต้องดูแบบประตูทองชุดหรูแล้วก็ลืมตาถ้าไม่ลืมตานี่เมื่อกี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง ที่แม่งไม่ลืมตา เอาเว้ยเอาเว้ย เราจะมาหมดเพชรกับอันนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาว่ะแม่งมาอีหลอบเดิมเอาว่ะลืมตา ไอ้ตู้ที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยลืมนับ2 อัน 2 อัน
金色の夜明けこそが最強の弾だ。
ตกใจนึกว่าวิลเลียม เวน <laughs> เฮ้ยออกมาเป็น สัตว์ อะไรอ่ะลิ้วมาทำไม เฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่แต่ตัวอยู่ไหน ตัวละครอยู่ไหน เฮ้ยลุงออกเยอะอยู่ลุงออกเยอะอยู่
金色の夜明け。
ลุงถือว่าออกเยอะอยู่ทำไมมันมาแต่การ์ดวะ เอาว่าโหเรานี่แม่งรีพิลึก อ่ะมา ตู้ที่60ก็คือ6ครั้งอันนี้ตู้ที่7แล้ว โอ้โหไม่ลืมตาตามสภาพครับ ตามสภาพเลย โอ้โห ถ้าคลิปนี้ไม่มาไม่ต้องแปลกใจครับเพชรหายไปไหน
僕の友達。
อะไรเนี่ย ก็เข้าใจได้แหละมันเอามาล้างกันโอ้โห เพชรกดอีกแค่3ครั้งก็หมดแล้ว ว้าว มาครับ ปึ๊บปึ๊บประตูทองชุดหรู ออกเป็นลืมตา โอ้ย ไม่คิดจะลืมตาให้หน่อยเลย โอ้โห เข็มปิด โอ้โหเข็มปิดปิดเลย โหประตูทองชุดหรูแม่งมาอีหลอบเดิมเลย โอ้โห หลอกลวง โอ้โหหลอกลวงมาก ไม่ลืมตานี่ไอ้แก่มึงต้องโดนเป็นมีมต่อยจริงๆนะเนี่ย โห มึงก็เค็มเกิน จะบ้าตาย โธ่ อ่ะ จะหมดตู้ไม่เพชรกูเนี่ยจะหมดไหมมาครับอีหลอบเดิม เอาเว้ยลืมตาเว้ยรอบที่เท่าไหร่แล้ววะลืม เอ้ยโอ้โหแม่งออกโหเดี๋ยว ทำไมมันออกลุงเยอะจังวะ ออกลุงเยอะเกินไปปะวะ โอ้ยแม่งเค็ม ปึ๊บไม่ใช่ เอ๊ะเปลี่ยน เปลี่ยน ไม่เอา เอาเป็น กระทิงดำว่ะ
男に二言はねえ。俺が男ってやつだ。
เอ้ยแบงค์หน้าเหรอ เยี่ยม yes พูดเสียงดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนตื่นแม่งโอ้โหแม่งตีหนึ่งตีสามอ่ะ เราจะต้องแบบ yes เบาๆ
僕の友達に。
เอ๊ะ กระทิงดำว่ะ
僕の
กอดอนอย่าให้ลุ้น
友達になって。
ไม่แถมการ์ดไป เอาอ่ะอันนี้เอาเป็น โอ้ย
身分と。
ไปไกลไป เอาไว้การ์ดมาตลอด ผมได้ครบแล้วครับ โอเคครับผมก็ <laughs> มึงก็ปิดคลิปเร็วชิบหายเลย ก็มันได้ตัวครบแล้วอะครับ โหแล้วพอดีเป๊ะเลยนะ โหแล้วมันพอดีเป๊ะ100โอเคครับผมก็ น่าจะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อน เช็คว่าเราได้ครบไหมเราต้องไปเปิดที่พจนานุกรมนะครับผมแล้วไปที่จอมเวท ตัวละครผมยังไม่ได้ไม่ค่อยเยอะครับยังไม่ได้ไม่ค่อยเยอะนะ ยังขาดอยู่บ้างครับ SSR มึงขิงเหี้ยเลย ในส่วนของแมกนาโอเคเรามีแล้วใช่ไหมแล้วก็มีส่วนของชาร์ลอตอ่าฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหน้า skill โอเคครบหมดแล้ว โอเคครบหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าหากผมลงเร็วก็อาจจะลงเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับกับการสุ่มกาชา1ชั่วโมงนะครับผม ก็ตู้มันจะปิดแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับไว้เจอกัน